จังหวะพอดีดิเนี่ยจอร์จ
เออ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ตั้งไอวอลเก็บของไปเลยยอมเสียไอวอลลูกนึงอ่ะ
เออ
ไม่ ไม่มีแล้วบอกครับกำลังเก็บของมันอยู่ครับแล้วมันก็ยิงหลังเลยจะไม่ตั้งใจ
ต้อง ไม่ก่อนที่เราเก็บของคือเราต้องโฟกัสที่ไอวอลเราแบบตั้งไปก่อนเลยไงจะได้ไม่ต้องเสียน็อกเออถ้าเมื่อกี้
ใช่
ถ้ามันมีตัวมาอีกนี่พี่เอ็มเรียบร้อยแล้วนี่
มอตตี้
เออ
มอตตี้พ่อมึงอีกเนี่ย
ดูเพื่อความบันเทิงงดดราม่านะครับ
เยอะนั่นน่ะอุ้ยเยอะเกิน
มันลงกระจายกันหมดเลย พี่หลังเอาหลังเอาหลังตู้เยอะมากตู้เยอะมากพี่แอม
อ๋อหารัดกู
เจอแมปใหม่บางอย่างยังเลย
อ้าที่บ้านแล้วโอ้ตามตัววิ่งมาเจออะไรวันเนี้ย ที่บ้านแล้วโอ้ตามตัววิ่งมาเจออะไรวันเนี้ย
ไม่มีไอ้บอลไม่กล้าวิ่งเลย
ก็ยังไม่มีบอพิมพ์แล้วมันวิ่งมาเป็นดอกแถวหน้ากระดาน สี่ตัว
ไอโก้ไหวปะ
มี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 อีกตัวอีกตัวอุ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละพี่โก้สวย
ไหว
ตกใจเลยเมื่อกี้เอาไงนะสู้ได้แต่ว่าเมื่อกี้ตกใจเลยบอลไม่ดูโอ้
ดาวสองดาวสองดาวสองต้องดันเลย
มันขอดาวแล้ว เหลือบ้านห้องตู้ ขอแต้มขอแต้มขอแต้มพี่เอ็มเหลือในห้อง
สวย
ในห้องนี้ในห้องนี้นี่หลังไอ้วอ
ไม่เห็นมีเลย
ตาย
โอเค
ยุบนายยุบนายยุบนาย
มาดิ
เสียดายเหรียญจริงๆเอาไอเวนนี่ลงมา
จอร์จพี่เอ็มบอกว่าแบบเปลืองเหรียญอ่ะชุบเองอ่ะเหมือนแบบเขาจะบอกว่าแบบเองไปตายโง่ประมาณเนี้ยเสียดายเปลืองเหรียญ
อ่ะ
เออ
ไปตายไปตายอย่างเดียวอ่ะเสียดายเปลืองเหรียญไปตายไปตายอย่างเดียวอ่ะ
เออ มันก็เล่นดีๆมันก็ไม่ตายโง่แล้วมันเล่นไม่ดีอ่ะไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ
ก็โดนมันลุมสามตัวสี่ตัวไม่ตายก็บ้าแล้ว
มึงไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นล่ะมึงไปอยู่ใกล้ๆกูล่ะ
มาหาของไง
มึงก็ไม่ลงที่กูดิ
ให้มันลงได้เถอะเพื่อนเนี่ยจะได้ช่วยได้ไง
เออมึงไปลงอยู่คนเดียวใครจะไปช่วยมึงได้ล่ะ
ไม่ก็บอกกันแล้วว่าลงที่ตู้ลงที่ตู้แล้วพี่ก็ไปลงที่อื่นกันน่ะ
ลงที่ตู้อะไรครับเขาลงตรงนี้กันหมดสองคนไม่เห็นเหรอมึงมีมึงคนเดียวแยกไปอ่ะ
ไอ้จอนโดนว่า ไอ้จอนโดนว่า
มีชิปสองอันนะ
เอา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 
แบบใหม่ไม่เจอเลยครับแบบใหม่ไม่เจอ
เอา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 
อ่ะมึงเอาอีกแล้วเห็นไหม
เอา
แล้วจอร์จเล่นปืนอะไรเอาชิปไหมอ่ะจอร์จ
เออ
เอ็ม พี ไฟ ครับ
ทำไมไม่เล่นลูกซองล่ะเดี๋ยวพอเจอลูกซองก็เปลี่ยนหนึ่งก็เปลี่ยนชิปอีกดิทีนี้
เออไม่ได้ลูกซอง
ได้ครับ
ได้ครับอะไรมึงครับมึงก็ไม่ต้องเอาทั้งนั้นอ่ะ
ก็ค่อยเปลี่ยนปืนก็ตอนนี้ใช้ใช้อยู่ก็ใช้ไงแต่ก็ค่อยไปทิ้งไง
อ๋อมันเปลืองไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนสุดท้ายก็เปลี่ยนไหมล่ะเปลือง
มันเปลืองเขาเผื่อเขาเอาไปใส่ เอ็ม สิบสี่ อะไรนี่
เออ
ก็ไม่ไม่มีลูกซองไงล่ะ
อย่าเลยจอร์จเดี๋ยวจอร์จก็เปลี่ยนลูกซองอ่ะมันเปลืองอ่ะ
เนี่ยลูกซอง ไป
แล้วจอร์จไปไหนอ่ะไม่ดีดมาอย่างเงี้ยพี่เอ็มดูดิจอร์จไปดีดตรงนู้นอีกแก
เออมึงไปคนเดียวอีกแก
ก็เพราะว่ามีตัวไงต้องก็เลยติดตรงนี้ไง ก็จะยิงหลังให้อ่ะ
แต่ไม่ลงกับ
เนี่ยมึงเล่นแย่อีกแล้วเนี่ยไม่เป็นทีมอีกแล้ว
ไม่ได้อ่ะเราหยิบมาตรงนี้มัน
ก็ตายอีก
มาจอร์จมาเดินติดกับเพื่อนไหมจอร์จเวลาดีก็ดีดมากับเพื่อนเลยแต่เมื่อกี้ถ้าแยกน็อกลงไปชุบไม่ได้นะน่ะเสียเลยนะน่ะถามพี่เอ็มนี่เมื่อกี้
อืม ไปไม่ทันอ่ะเสียเหรียญอีกเหรียญก็ไม่ค่อยจะมี เออ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนี่ไง
น่ะ
จอร์จจอร์จจอร์จไปเปลี่ยนปืนเถอะจอร์จเอาลูกซองควงดีกว่าจอร์จเปลี่ยนเถอะเห็นสเปซแล้วแม่งโอ้โห อย่ายิงเลย
ยิงมันเป็นอ้าวว่าไปก็ล้างล้างโดนมามันอยู่บนหลังคา
อย่านะ
มาดิไอ้เพียงชุบจอร์จได้
เนี่ยมึงดาวทำไมเนี่ยกูจะไปช่วยโก้เนี่ยก็เสียเวลาอีกเนี่ย
เดี๋ยวจังหวะพอดีดิเนี่ยจอร์จ
เออ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ตั้งไอวอลเก็บของไปเลยยอมเสียไอวอลลูกนึงอ่ะ
เออ
ไม่ ไม่มีแล้วบอกครับกำลังเก็บของมันอยู่ครับแล้วมันก็ยิงหลังเลยจะไม่ตั้งใจ
ต้อง ไม่ก่อนที่เราเก็บของคือเราต้องโฟกัสที่ไอวอลเราแบบตั้งไว้ก่อนเลยไงจะได้ไม่ต้องเสียน็อกเออถ้าเมื่อกี้
ใช่
ถ้ามันมีตัวมาอีกนี่พี่เอ็มเรียบร้อยแล้วนี่
หมดตี้
เออ
หมดตี้พ่อมึงอีกเนี่ย
พี่มียงมีของอะไรไหม
ยังไม่ได้เก็บเลย
อ้าวเอาของแล้วของไปไหนหมดอ่ะ
ไอ้โก้ต้องหายจอร์ดอะ อืม
จะไม่เก็บเลยแบบนั้น
น่ะเอา
ไม่ได้เก็บเลยไอ้ควายมีมึงเก็บคนเดียว
จอดนั่งอยู่คนเดียวนะ
จะไม่เก็บอะไรเลยจริงอ่ะ
ไม่ก็ก็เพียงไปชุบพี่ก็จอดนั่งเก็บอยู่คนเดียวพี่ยังดูจอเลยจอดว่าไปไอวอลอะไรก็ไม่มี
เออ มึงก็แบ่งให้คนอื่นเขาแบ่งให้
ก็เก็บ
อะไรเลยอ่ะ
เพื่อนด้วยดิ
ศพมันเราไม่ได้เก็บศพพี่โก้เลยเราเก็บศพมันน่ะ
เอาแล้วไอวอลอะไรพี่หายหมดเลยเนี่ย
มึงไปเอาของเขาหมดเลยมึงเมื่อกี้มึงบอกมึงไม่มีไอ้วอ
ก็ตอนนี้ไม่มีก็มาจอยวิ่งมาแล้ว
เออ
ใช่ไงก็มึงเก็บศพไอโก้ไงสามลูก
เจอเมื่อกี้อ่ะ
หมดแล้วของไม่มีแล้วดีนะเอา skill ผลิตมาเนี่ยไม่เป็นไรลูกลูกเดียวยังเล่นได้อยู่พี่เอ็มไม่เป็นไร
สวยสวย
เออเมื่อกี้จอร์ดมีโคโน่ก็ไม่กดอ่ะพี่เอ็มเสียจังหวะชุบพอดีอ่ะ
เออโคโน่ก็ไม่เก็บ
ทำไมจอร์ดไม่กดโคโน่อ่ะตอนที่พี่เอ็มจะไปชุบพี่อ่ะตอนตอนจอร์ดเก็บของอ่ะจอร์ดไม่กดโคโน่ไว้อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็เก็บของกดโกโน่มันก็เปลืองโกโน่ที่ไอ้บอกมันไม่มี
ไม่ถ้าสมมติเอาจังหวะแบบจอร์ดน็อกมาแก้แล้วพี่เอ็มกลับมาชุบปุ๊บแล้วโดนแบบโดนหลอยเงี้ยจบเลยนะเหมือนเราเก็บของอ่ะเรายอมแบบยอมเสีย ice wall ดีกว่าใช่ไหมพี่เอ็ม
เออมันไม่ตั้งใจไง
อย่าไปโม้ ice wall
ไม่มันเล่นมันเล่นมันเล่นไม่ตั้งใจ
ได้
เนี่ยคนดูบอกจอร์ดมี ice wall แปดลูกเนี่ยพี่เอ็มสรุปมีสามลูกหรือแปดลูกเนี่ย
นะ
สาม
อ่ามึงมีกี่ลูก
ไม่อยู่สามลูกไอ้ว่ามีก็สาม
อ่า แล้วคนดูมาบอกได้ไงแปดอ่าเหลี่ยมไอ้นี่ไอ้นี่เหลี่ยม
มีสามจริงๆเนี่ยเนี่ยมีสามนี่อ่ะเลขสามไม่ใช่เลขเป็ดตาลายหรือเปล่า
ไอ้เด็กเวนี่
ห้องน้ำพี่เอ็มเอาจอร์ดวิ่งตรงอย่างเงี้ยไม่รอพี่เอ็มก่อนเหรอจอร์ดเดี๋ยวก็น็อกอีกอยู่ห้องน้ำน้อง
ห้องน้ำไหนอ่ะ
ชิดเลยชิดเลยชิดชิดเองเลยน้องชิดเองเลย
หลังมาหลังมาพี่ระวังหลังเดินขวาเดินขวาเดินขวาเดินหน้าเดี๋ยวมันวิ่งกลับไปแล้วเมื่อกี้มันออกมาแล้วมันตั้งอีกแล้วมันก็วิ่งกลับไปเลย
น้องน้อง
เอาน็อก
เอาแล้วจอยไปปักธงใส่เขาทำไมเหรอเขาก็ว่านิสัยไม่ดีไปแอคใส่เขาอีกพี่เอ็มดูดิ
ไม่ครับจอจีไม่
เออแล้วก็ดราม่าอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็ดราม่าอีกอ่ะ
เนี่ยแล้วก็กูก็โดนไปด้วย
จอจอจีมันได้แล้วปากโตไม่เป็นไรเลยนี่นะ
ไม่เดี๋ยวเขาดราม่าไง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ดราม่าอีก
เราฆ่าเขาได้เราก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็ปล่อยเขาไปเลยเราไม่ต้องไปแอคใส่เขาก็ได้เดี๋ยวเขาก็ดราม่าเราอ่ะ
เออ ก็มาด่ามาเสร็จกูก็บอกกูอีกเวลาเขาด่าเขาไม่ได้ด่ามึงคนเดียวเขาด่าทั้งทีม
ไม่ใช่มัน แล้วไม่ได้ไม่เลยเอามันแลกไอ้จอดละเวลาจอดตายแล้วมันนั่งรอยืนมันเต้นในจอดมันจะไม่หรือว่าไปเลยอ่ะ
แล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดีต่อน้องๆดิเออ
เด็กๆน้องๆหนูๆเขาดูเยอะไงเราต้องเป็นตัวอย่างไง
เออ
มันไม่ดีเหมือนเรายิงตายแล้วไปด่าเขาไอ้ควายอย่างนี้ไม่ได้เราต้องพูดจาดีๆไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เฮียนุก็ไม่ให้เล่นหรอก
ไม่เอาอะไรเล่นอ่ะ ปากตรงเองอ่ะ
เราจอก็ต้องทำตัวดีไงอันนี้พี่กับพี่เอ็มสอนนี่บอกไง
เออเขาสอนมันก็เถียงอีกมันเถียงอีกแกบอกว่าไม่ต้องปักไม่ต้องปักก็เออครับพี่ก็บอกไม่ปักแล้วก็จบมันเถียงไง
ให้แต่สิ่งดีๆไง เขาทำได้เราก็ไม่ต้องไปทำแบบเขาไงอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปทำ
ก็แต่มันปักได้ไงไม่เป็นไรเลยนี่นะ
มันเป็นยังไงครับน้องมันเป็นการเหยียดหยามคนอื่นครับน้องแบบเรายิงเขาได้อย่างนี้ไปปักใส่เขาก็เขาก็ว่าอีก เขาบอกเดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่สอนอีก
นั่นน่ะดิ
มันชุบมันอีกแล้วเหรอ
เอาแล้วจอร์จไม่เข้าวงอ่ะดูดิออกวงอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนยิงหรอกจอร์จชุบไม่ทันนะถ้าโดนนอกวงอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของมันใกล้ๆเองมันออกนู้นเนี่ยออกไปทีเดียวเองมันเก็บได้หรือเปล่า
รถรถ
ว่ามันยิงกูได้ไงวะกูออกไปนิดเดียวนะ
น่ะพี่เอ็มจอร์จก็ไม่ยิงจอร์จมันเดินอย่างเดียวไม่ไม่ทำอะไรเลย
ไอ้จอมมึงไม่ช่วยกูล่ะมึงไม่ช่วยยิงล่ะ
ดอมสายดอมไปยิงสายไงดอมไปยิงสายตรงนี้เนี่ย ดาวครับดาวครับดาวครับ
อะไรอะไร ดูดิพี่เอ็มจอร์จมันเดินฉายอีกแกน่ะทำไมไม่รอก่อนล่ะ
คนเดียวอีกอะ
ก็เดินอยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะไม่เดินไกล
มันชุบเพื่อนอ่ะแล้วจอร์จปล่อยมันชุบได้ไงอ่ะจอร์จปล่อยมันชุบได้ไงจอร์จไม่ยิงอ่ะเอ้าพี่เอ็มดูดิ จอร์จไม่ยิงอ่ะ
รัก
สวยมันต้องอย่างนี้
เตรียมมาเลยเดินมาหากางเกงรอเลย
สวย ขอมือจอร์จนี่ไงตัวมันมันเป็นหญ้าน้อง
มันเป็นย่ามีปูหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงไก่ปากธงอ่ะ
อ๋อพี่เอ็มจอร์จปักธงเอกแล้วเนี่ยพี่เอ็มพี่เอ็มมาดูดิ
เปลี่ยนปากหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
กูปักธงตอนมันไม่ตายครับน้องตอนมันยืนอยู่ครับมันขอดูธงครับ
ดูดิ เนี่ยจอร์จมาปักใส่ตอนมันล้มเนี่ยจอร์จพี่เอ็มมาดูดิมีชื่อเนี่ยเห็นไหมนี่
เออมึงมามึงมามึงมาปักธงตอนมันดาวเนี่ย
ดูดิ
มันมีตรงพี่ปากก่อนนะจะก็เลยปากตาม
มันไม่ดี พี่เอ็มปักตอนมันยังไม่ล้มไง
ตอนมันไม่ดาว ไอ้ควายมันยังไม่ล้มครับตอนกูปักอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคนก็ดราม่าจอร์จ
ดราม่าคนก็เอาไปลง TikTok กูก็โดนด่าอีก
เออ อย่าไป act ใส่เขาเราปล่อยเขาไปเลยเรายิงเสร็จเราก็ซ้ำเขาไปเลยเราไม่ต้อง act ใส่เขาแล้วก็ธงอย่าไปปักนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดราม่านะ
เออ
มันไม่ดีเดี๋ยวพอมีดราม่าปุ๊บเดี๋ยวพี่เฮนุก็จะว่าอีกเดี๋ยวพี่เฮนุไม่ stream อีกเดี๋ยวพี่เอ็มเขาก็ต้องไปคุยไปเคลียร์ให้ไง
เนี่ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายต้องปักได้ใช่ไหม
ได้
ปักได้เอออย่างเงี้ยปักได้
มาเด้
เออนี่แหละ
เออปากตอนเขาไม่ดาวนี่
เดี๋ยวจอยเองจะบวกกับมันเองพี่ก็ดูพี่ไม่ต้องไม่ต้องมันพี่ก็ไม่ต้อง
เอาดิเอาแล้วจอร์จไม่ใช้หมัดอ่ะเขาใช้หมัดอ่ะจอร์จจะไปโกงเขาเอาเปรียบเขาทำไมล่ะ
เออ
ต่อยก็ได้
เออ ให้ยาวก่อนดิจอร์จไปทำเขาเลื่อนรถก่อนให้ยาวก่อนดิน้อง
ไอ้เอาก่อนดิ
เออ
พัน
มึงก็มาดิมึงก็บรรยายดิ มึงก็บรรยายดิ
มันยังไม่พันไง
มึงก็บรรยายดิวะ
เอาดิเอาดิ
มึงก็มาเลยมึงก็มาเลยมึงก็มาเลยเจ๊เจ๊
เออ
เอ๊ะเอ๊ะมาดิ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 ไอ้หวีแต่ไม่โดนเลยว่ะ
มาดิ มาดิ มาดิ
<laughs>
อีมึงก็บอกมาดิมาดิมึงก็มาดิวะ
เอาดิจอร์ดเอาดิเอาดิเอาดิ
จับเอาดิ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวก็แพ้เอาดิเอาเอา
น่าเห็นไหม น่าเห็นไหม
โอ้ยเกือบแล้วแล้วจอร์ดไม่เอามันนะน้องเดี๋ยวเพชรจะแพ้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบแพ้แล้วไอเด็กเวทนี่
เนี่ยพี่เอ็ม วิเดียวอ่ะเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยจอร์ดไม่ตั้งใจเล่นน่ะ
เนี่ยมันไม่ตั้งใจเลยเป็นอย่างนี้แหละ เกือบไปแล้ว
เห็นไหมจอร์ดเราเกือบแพ้แล้วเนี่ย
ก็มันต่อยไม่โดนน่ะ
เอาแล้วจอร์ดไปต่อยนอกวงมันจะต่อยมันโดนไหมล่ะมันอยู่ในวงอ่ะจอร์ด
เพราะมันไม่ออกมามันวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
เอาเหรอ ตอนนี้ Free Fire ฉลองครบรอบ ห้า ปีนะทุกคนจับมือกับจัสตินบีเบอร์นะครับศิลปินระดับโลกนะครับฉลองครบรอบ ห้า ปีสุดยิ่งใหญ่นะทุกคนเข้าเกมวันนี้พบกับโหมดใหม่แล้วก็ map ใหม่นะทุกคนและเรายังทำภารกิจรับตัวละครจัสตินบีเบอร์ฟรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ด้วยนะทุกคนและยังไม่พอนะทุกคนพบกับคอนเสิร์ตสุดพิเศษภายในเกมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ด้วยนะทุกคนนี่นะทุกคนลุยให้สุดมันในทุกสมรภูมินะครับเตรียมพบกับกิจกรรมมากมายนะครับพร้อมไอเทมแจกฟรีแบบจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนตั้งแต่ช่วงวันที่ห้า สิงหาถึง สิบสาม กันยายนนี้นะทุกคนและในส่วนของภาพนี้นะทุกคนจะเป็นแผนที่ใหม่นะครับ Astro Map นะครับสถาบันวิทยาศาสตร์สุดน่าพิศวงนะครับทุกคนแล้วก็ภายในกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีเนี่ยคนดูคือเขามีกิจกรรมให้เราทำมากมายนะทุกคนก็คือวันที่ ยี่สิบ สิงหาเนี่ยเล่นครบพบคริสตัลฟรีนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับคือให้เรามาเล่นวันที่ ยี่สิบ นะครับทุกคนเราจะสามารถรับคริสตัลไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมที่แบบมีให้เราเลือกเล่นมากมายนะทุกคนคือเราสามารถเป็นเจ้าของในคอลเลกชันฉลองครบรอบ ห้า ปีได้นะทุกคนเพียงแค่เราเข้าเกมและทำภารกิจให้ครบแล้วก็สามารถรับไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็ยังไม่พอนะทุกคนชวนเพื่อนกลับมาฉลอง ห้า ปีของ Free Fire นะครับมีโอกาสได้รับเพชรสูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ภารกิจอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนให้เราเข้าไปดูหน้าเกมแล้วเราไปร่วมทำได้เลยนะทุกคนอย่าพลาดนะครับฉลองครบรอบ ห้า ปีนานๆทีนะครับทุกคน